ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ทรัพย์ศุภชัยรุ่งเรืองพืชผลนะครับวันนี้ก็มาเจอกันยามเย็น เอ้ยเอาตกตั้งแต่ตอนไหน โอ้ครับ สดๆเลยครับ เพื่อน นี่ครับ อยู่กันที่หน้างานประธานยศครับ อ่าวันนี้เรา พามาดูนี่ครับตรงนี้จมไปกันหลายคันแล้วครับ ได้ข่าวว่าจมนะ จมหลายคันครับตรงนี้นะ กลับมาหาหยอกหยอกกันครับ นี่ครับอยู่กับเจ้าล็อกกี้คู่ครับล็อกกี้ยุเยอะมากครับอยู่ที่นี่นะ นี่ครับรถเฮียอาร์มครับ โอ้โหพีจีเกตเลย สิบ ห้วยจะเลี้ยวจากไหน มาเอาเที่ยวที่ทิพหานี่ นี่ครับ สติกเกอร์เต็มไปหมดเลยครับ ทีมงานเสียเก้าจะเสียเจ้าก็หยุดกันแล้ว วันนี้มีรถมาเพิ่มอีกหนึ่งคันครับแหมรถพี่เก่งนะพี่เก่ง เรายินดีต้อนรับหมดทุกคนครับ หัวลายพาเพลินนะ ออกไปแล้วครับ เกียร์เป็นเกียร์อีตันนะหรือ กุลเลอร์ครับ ติดตามชมกันเลยครับ แหมท่อมอยู่ฝั่งนี้ครับท่อมันก็ดังอยู่นะ เดี๋ยวถอดบาร์ออก มันเอ๋อยังไงไม่รู้เดี๋ยวไปกลับไปใส่บาร์ให้มันครบดีกว่าครับ ไม่น่าไปถอดออกเลย ดังทุกอย่างครับ ยกเว้นคน โอ้ย ผมไปจอดตรงนู้นก่อนครับ ขับรถไปด้วยแล้วทำ หลายคนเขาก็ถามว่าทำอะไร ถ้า YouTube ครับผมนี่อาจจะย้อนแสงนิดหน่อย นี่ครับให้ดูภายในรถก่อนครับ ยังกับรถป้ายแดงนะ คอนโซลคอนโซลครบหมด เหลือแต่แฟนไม่มีครับ โสดหาไม่ได้ครับ ให้ดูมันมีครบหมดนะครับจอเจอนี่แต่ control นี่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ของเป็นไม่ใช่ของนอกครับของนอกจะไม่มีตรงนี้ ครับของนอก แอร์น่าจะไม่อยู่มีมีตรงมันจะเป็นโค้งๆหน่อยเขาบอก แต่ผมไม่เห็นมาแล้วแหละว่าของนอกเป็นไง ผ่านดูรถสวย อ่า อ๋อ พอแล้วแหละ ขึ้นยากลงก็ยากครับผม นี่ครับเต้าหัวลายพาเพลินนะ เคซี่บัส สวยครับรถคันนี้ เครื่องแรงครับเครื่อง โฮส อี เทอร์โบปั๊มใหญ่ ปั๊มใหญ่ๆเลยครับ ทางนู้นอาจจะย้อนแสงหน่อยนะ รถตอนนี้ดูดูเหมือนกำลังจะตกลงไปเยอะเลยครับผม เครื่อง หก เอช เค สองสี่ศูนย์ คอมมันเร็วแต่แป้งปั๊มสายครับยันปั๊บปั๊มใหญ่วะปั๊มน่าจะเป็นตัวสองแปดเดี๋ยวนะปั๊มปั๊มเบลอเลยครับ เขาเรียกว่าปั๊มใหญ่ปั๊มใหญ่ ใหญ่จัดครับ นี่เพิ่งเสริมรอมาครับ เสริมรอมา ใส่นาซ่าครับ สายบานเลยนะ ไปแล้วครับปล่อยตัวแล้วครับ ครับดูเหมือนกำลังจะตกตกนะ ผมคิดว่ารถไม่ค่อยมีกำลัง เหมือนมันจุกครับต้องจูนปั๊มใหม่ผมดูแล้ว คันนี้ต้องจูนใหม่แน่นอน กำลังตกเยอะเลยครับปกตินี่เครื่องแค่นี้นะ แล้วเกียร์รอบนี้นะต้องสู้ครับเหมือนจะไม่ค่อยสู้เท้าเลยครับ ชมหัวลายพาเพลินเราดีกว่า นี่ครับเจ้าซูโม่ครับ ภาพจะออกมาเป็นยังไงไม่รู้นะ หัวลายทรงเกษตร กระบะใหญ่ๆครับ อูพีมาขาดหมดครับอยู่นี่นะ นี่ครับพักพวก ทีมงานหายไปสองนะ ไป ปิ้งอ้อยไปแล้วสอง ต้องจัดนะครับปีหน้าต้องจัดเขาบอก แน่ๆ ของรูปรอครับผม นิ่งจริงๆครับรถช่วงล่างเด็กก้านะคันนี้ เพิ่งเห็นนะเนี่ย ช่วงล่างได้กล้า รถพี่ช่วงล่างได้กล้า เฮ้ยโอ้โหสุดยอดเลย ลูกพี่ใหญ่ลูกพี่ นี่ครับ ไปครับเราได้เวลาเราออกตัวแล้ว พาครับชมไป ขึ้นขึ้นบ่อ นี่ครับ ออกเกียร์สองครับ ออกตะกี้มาออกจากนั้นมาหนึ่ง มาสอง แล้วก็ขึ้นสองครับ ขึ้นสบายสบายอยู่แล้วนะ ใส่ก็ประมาณสิบตักสิบเอ็ดตัก นี่ดับสามเลยครับ ครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ เจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม